พอน้องเผลอก็กระโดดเลยนะคะ หยอกกัน กัดหัวกันหยุมหัวกันกอดคอกันอ่ะ กอดคอกันเลยเอ้ยอย่าฉันไม่กลัวพี่หรอก พี่หนีดีกว่า พี่ไปแกล้งตาแป๋วดีกว่าไปอีกแล้วค่ะทุกคน หนีจากตาหางขอดไปหาตาแป๋วเจ้าตาโต มองกันแล้วขยำกันเลย ขยี้ขยำกันไปเลยดูยาวๆนะคะ ม้วนนี้ยาวๆนะคะทุกคน ไม่ยอมไม่ยอม ตาโตไม่ยอมหยุด ไม่ยอมหยุด ตาแป๋วรำคาญ ต้องสู้ อ่ะ ไป ไปเลยเข้าไปอีกแอบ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 ทุกคนแอบ <laughs> แอบตรงนี้แอบตรงนี้ แอบอยู่ตรงขาเก้าอี้ ว่าน้องไม่เห็นแต่น้องเห็นอยู่นะจ๊ะ พี่ตาโตแอบตรงนี้เหรอ หนูเห็นพี่นะ หนูอย่าอยู่สบายสบายพี่อย่ามากวน อากาศเย็นสบายอยู่ใต้ต้นนี้ ไปเลย นี่แน่ อย่ามากวนหนูนะ อย่ามากวนหนูนะ อย่ามากวนหนูนะหนูจะนอนเล่นสวัสดีครับกันเร็วเร็วครับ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  ครับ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 ยังไงสวัสดีครับครับครับยังไง สวัสดีครับครับครับยังไงมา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  มาสวัสดีครับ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 ยังไงสวัสดีครับ สวัสดีครับครับยังไง ไปละ หางขอดไปเล่นกับตาแป๋วต่อ จะไปไหนจะไปไหนทำไมท้องโตจังเลยอิ่มข้าวเหรอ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  กินโตเร็วๆนะลูกโตเร็วๆ ไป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  ไปตรงนู้นอีกแล้วไปสู้กันอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เอาเลยค่ะเออเอาเลยงัดเอา ไหวไหมเนี่ยเอาจอบเนี่ย เอาจอบขุด ไปแล้ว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  นู่นขึ้นไปตรงไม้แล้วค่ะทุกคน ปีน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  ปีนต้นไม้ ไปปีนกิ่งไม้ กิ่งแห้ง ปีนกิ่งแห้งไปดิตาแป๋วตามเพื่อนไปดิตาแป๋วตามเพื่อนไปดิ ตาแป๋วขึ้นไปเลยตาน้อยก็ไปเห็นไหม ไปทุกตัวเลยสนุกสนุกสนุก สนุกอ่ะฝนเล็บฝนเล็บ ไป ไป ไปปีนไปปีนเล่น ไปตามน้องไปเลยตาน้อย โอเคทุกคนดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวยายจะไปทำงานแล้ว ยายจะไปเก็บฝรั่งค่ะเก็บมะขามเทศค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนจ้าสวัสดีค่ะเอาตกอีก <laughs>